สวัสดีครับผมสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ วันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นเลยขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ จะได้ติดตามข่าวสารที่จะนำเสนอต่อไปได้อย่างต่อเนื่องและไม่พลาดการติดตาม ถ้าเห็นว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ อยากบอกเล่าสู่เพื่อนฝูงแฟนคลับให้ได้รับรู้กัน ได้โปรดกดแชร์ไปเลยครับ จะได้ให้คนอื่นได้รับรู้ข้อมูลความรู้ดีๆไปใช้เป็นประโยชน์กัน เรื่องที่นำเสนอในวันนี้คือเรื่อง รีบตรวจสอบเงินเข้าบัตรคนจนกันยายน 2563 โครงการที่ภาครัฐจัดสวัสดิการให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยไปลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะให้ความช่วยเหลือเงินค่าใช้จ่ายแยกเป็นชนิดหรือประเภทต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนด เป็นโครงการที่ภาครัฐบาล ให้ความช่วยเหลือแก่บุคคลผู้มีรายได้น้อย ที่ต้องได้รับความยากลำบากในการดำเนินชีวิต ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในภาวะค่าครองชีพสูง ในขณะที่รายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วย เพื่อให้พอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนด้านการเงินไปได้บ้าง กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังหน่วยงานผู้รับผิดชอบ จะดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีปริมาณอยู่ทั้งสิ้นจำนวน 13.4 ล้านคนเป็นประจำทุกเดือน สำหรับในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคม ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล้วนก็ได้รับเงินค่าใช้จ่ายชนิดหรือประเภทต่างๆ จากทางกรมบัญชีกลางที่โอนเข้าบัญชีให้ไปใช้กันอย่างทั่วหน้าแล้ว เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน ก็จะย่างเข้าสู่เดือนกันยายน 2563 ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินค่าใช้จ่ายชนิดหรือประเภทต่างๆในรอบเดือนกันยายน 2563 มาใช้อีกแล้ว ทางกรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินเข้าวันไหนและเป็นเงินค่าอะไรจำนวนเท่าไหร่ เรามาทบทวนตรวจสอบกันครับ มีสิทธิ์เงินช่วยเหลือแบบนี้แล้วอย่าให้เสียสิทธิ์ครับ เงินที่จะเข้าวันที่ 1 กันยายน 2563 มีดังนี้ 1. ค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับวงเงินส่วนนี้ทุกคน จะใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินตามที่กำหนด และไม่สามารถถอนเงินสดออกมาใช้ได้ โดยนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร กับร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด มีรายละเอียดดังนี้ ผู้ถือบัตรคนจนที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 300 บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน ข้อ 2 เงินค่าโดยสารรถสาธารณะ เงินค่าโดยสารรถประจำทาง รถเมล์รถขสมก.จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน และค่าโดยสารรถไฟจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เงินส่วนนี้จะได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดดังนี้คือ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ผู้ที่ถือบัตรจะได้รับเงินเข้าบัตร 500 บาทต่อคนต่อเดือน ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงิน โดยต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน ไปขอรับสิทธิ์ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร บขส.และจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟ ข้อ 3 ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ผู้ถือบัตรคนจนมีสิทธิ์ได้รับเงินนี้ทุกคน เพียงนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน สามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม ปตท. 100 บาทต่อคนต่อเดือน สามารถใช้ได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เงินที่จะเข้าวันที่ 15 กันยายน 2563 มีดังนี้ คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 5% ให้กับผู้ถือบัตรคนจน โดยจะจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ที่มีการเติมเงินเข้าและใช้จ่ายผ่านบัตรในการรูดซื้อสินค้า หรือบริการต่างๆผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ในเดือนสิงหาคม 2563 ภาครัฐจะคืน VAT 5% เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของผู้ถือบัตรคนจน สามารถถอนเงินสดมาใช้หรือจะนำไปรูดซื้อสินค้าร้านธงฟ้า และร้านค้าอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการได้ ด้วยยอดเงินคืนสูงสุดไม่เกิน 500 บาทต่อเดือน แต่เงินนี้ จะเป็นเงินที่ใช้ได้ในเดือนถัดไป รายละเอียดดูได้ ต่อไปนี้ครับ ใช้จ่ายบัตรคนจน 100 บาท คืน VAT 5% เข้าบัตรคนจน 5 บาท ใช้จ่ายบัตรคนจน 1,000 บาท รับ VAT 5% เข้าบัตรคนจน 50 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 5,000 บาท รับ VAT 5% เข้าบัตรคนจน 250 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 10,000 บาท รับ VAT 5% เข้าบัตรคนจน 500 บาท เหตุผลที่ต้องคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มจำนวน 5% ด้วยอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มตามปกติเท่ากับ 7% แต่เมื่อมีมาตรการช่วยเหลือผู้ถือบัตรคนจน จึงต้องมีการจัดสรรออกเป็นส่วนของค่าใช้จ่ายเงินคืนและเงินเก็บเข้ากองทุน 3 ส่วนดังนี้ 1% เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายเองเมื่อมีการใช้จ่ายผ่านบัตร จากเดิมถ้าไม่มีบัตรก็ต้องจ่ายเต็ม 7% อยู่แล้ว ส่วนที่ 2 5% เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับคืนในเดือนถัดไป ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ส่วนที่ 3 คือ 1% สุดท้าย จะถูกนำเข้ากองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินที่จะเข้าวันที่ 18 กันยายน 2563 มีดังนี้ สิทธิ์ใช้น้ำประปาฟรีไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้รับสิทธิ์ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กับหน่วยงานการประปาที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อย และครัวเรือนจะได้สิทธิ์ใช้น้ำประปาไม่เกินเดือนละ 100 บาท ถ้าใช้น้ำประปาเกิน 100 บาทต่อเดือนต้องจ่ายเอง โดยผู้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดตามบิลค่าน้ำประปาไปก่อน ทางระบบจะบันทึกข้อมูลไว้ แล้วโอนเงินสดกลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 กันยายน 2563 ผู้ที่ถือบัตรสามารถนำบัตรมาถอนเงินสดออกใช้ได้ สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้รับสิทธิ์ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กับหน่วยงานการไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว และครัวเรือนจะได้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเดือนละ 230 บาท ถ้าใช้ไฟฟ้าเกิน 230 บาทต่อเดือนต้องจ่ายเอง โดยผู้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดตามบิลค่าไฟฟ้าไปก่อน ทางระบบจะบันทึกข้อมูลไว้แล้วโอนเงินสดกลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 18 กันยายน 2563 ผู้ที่ถือบัตรสามารถนำบัตรมาถอนเงินสดออกใช้ได้ หมายเหตุ สิทธิ์คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT และสิทธิ์ใช้น้ำประปากับไฟฟ้านี้ จะหมดเขตในเดือนกันยายน 2563 นี้ สำหรับวันนี้การนำเสนอเรื่องราวดีๆก็จบแล้วครับ ก็ขอให้ทุกท่านหมั่นตรวจสอบว่า เงินที่ควรได้รับตามสิทธิ์ชนิดหรือประเภทต่างๆของตนนั้น ได้รับตรงตามสิทธิ์แล้วหรือไม่อย่างไร หากไม่ได้รับหรือได้รับไม่ถูกต้อง จะได้แจ้งให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบ ช่วยดำเนินการปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ถูกต้อง ในเมื่อภาครัฐช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้เราอย่างนี้ ถ้าต้องมาตกหล่นไม่ได้รับจะเป็นที่น่าเสียดาย โอกาสหน้าถ้ามีข่าวคราวดีๆอะไรเกิดขึ้นและเป็นประโยชน์ จะรีบนำมาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ